สาลิกามาคุย Magpie Talk กับผมออฟชัยนนท์ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ จริงๆ อี พี นี้เนี่ยอยากจะเปลี่ยนชื่อรายการมากๆ เป็นสาลิกาดวงกุดนะฮะ คือ แม่เกมที่เราเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในเกม ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแพ้คาบ้านไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งแบบน่าเสียดายสุดๆนะครับ เพราะว่าถ้าดูจากรูปเกมแล้วเนี่ยทั้งสองทีมเปิดแลกกันมันมากนะครับ โดยเฉพาะในช่วง สิบห้า นาทีแรกคือไม่ง่วงเลยครับ แม้ว่าเกมจะดึกมากก็ตามนะครับทั้งสองทีมมีโอกาสที่จะทำประตูได้พอๆกันนะครับ แต่ว่าผู้รักษาประตูของทั้งสองฝ่ายก็ถือว่าเซฟกันแบบอุตลุดเลยนะครับ โดยเฉพาะช็อตมหัศจรรย์ของนิกโป๊ปในช่วงต้นเกมนะครับที่เซฟไปได้อย่างเหลือเชื่อ แต่โดยรวมแล้วตลอดทั้ง เก้าสิบ นาที ต้องยอมรับครับว่าครึ่งแรกเนี่ยหลังจากผ่านพ้นประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีแรกเนี่ย ดอร์ทมุนด์ดีกว่าเรา นะครับ ดอร์ทมุนด์ดีกว่าเราแล้วก็กลายเป็นดอร์ทมุนด์ที่ทะลุตรงกลางมาได้บ่อยครั้ง อย่างที่ผมเคยบอกไปใน อี พี ก่อนๆนะครับว่าจุดอ่อนของนิวคาสเซิลเนี่ยอยู่ที่มิดฟิลด์ตัวรับตรงกลางนี่แหละว่าเวลาคู่แข่งถ้าเขาเห็นช่องตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยมันจะทะลุมาแบบทะลุกลางปล้องมาได้ตลอด แล้วดอร์ทมุนด์ก็ทำได้ดีมากในเกมที่เจอกับเรา ซึ่งทำให้พวกเขาเนี่ยได้ประตูขึ้นนำไปก่อนก็จากบริเวณตรงจุดนั้นนี่แหละครับที่ยิงเข้าไปโป๊ปก็ก็ช่วยไม่ได้แล้ว ส่วนครึ่งหลังเนี่ยของเราเล่นดีขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่ดีเพียงพอคือดวงกุดด้วยเพราะว่าทั้งเสาทั้งคานทั้งสามเหลี่ยม จังหวะของวิลสันที่หลุดเดี่ยวไปสองครั้งที่ควรจะได้แบบเหน่งๆก็ไม่ได้นะครับคือถ้าเป็นวันอื่นเนี่ยผมยกตัวอย่างเช่นวันที่เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยยิงเป็นเข้าอ่ะ แปดศูนย์ หรือฤดูกาลที่แล้วที่เจอกับสเปอร์แบบนี้ยิงเป็นเข้า ดวงมันไม่มีฮะในเกมกับดอร์ทมุนด์นะครับคือยิงเท่าไหร่ก็ไม่เข้า คานมั่งเสามั่งติดเซฟของผู้รักษาประตูบ้างนะครับอย่างโอกาสของวิลสันเนี่ยผมโอ้โหคือผมอุทานแล้วผมกุมหัวด้วยความเสียดายแบบสุดๆเลยนะครับหรือแม้กระทั่งในช่วงทดเวลาบาดเจ็บโอกาสของแอนโทนีกอร์ดอนที่ ก็ไปชนคานอีกนะครับคือดวงไม่มีจริงๆนะครับก็ต้อง บอกว่าเราสู้เต็มที่แล้วนะครับน่าเสียดายแต่ว่าไม่เสียใจคือคือแพ้แบบนี้มันน่าเสียดายแต่ว่า มันไม่มีอะไรต้องมาตำหนินักเตะหรือแม้กระทั่งสตาฟโค้ชอย่างเอ็ดดี้ฮาวแล้วก็ทีมงานนะครับเพราะว่า ทุกคนสู้เต็มที่แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันดูไม่เป็นใจก็คืออ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรรมการผู้ตัดสินอ่ะไม่ว่ากันนะครับฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก บางคนบอกเฮ้ยมันก็สนามเดียวกันมันก็เล่นที่เซนต์เจมส์พาร์คเหมือนกันใช่ครับแต่กลายเป็นว่าของเราเนี่ยดูเหมือนจังหวะจะโคนการจ่ายบอลการทัชบอลเนี่ยมันดูไม่ smooth ไม่ราบรื่นแล้วก็มีข้อผิดพลาดมากกว่าเกมที่ผ่านๆมาก็ไม่เป็นไรครับจบเกมเราแพ้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งแต่ว่า มันเสียหายอยู่พอสมควรคือจะบอกว่าไม่เสียหายก็คงจะไม่ได้เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าเกม ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกใน Group of Death เนี่ย เกมในบ้านเราสำคัญมากและเราควรจะเก็บแต้มในบ้านให้ได้ ตอนนั้นผมบอกว่า เก้า ด้วยซ้ำ เจ็ดถึงเก้า คะแนนเนี่ยเราควรจะทำให้ได้ แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเกมในบ้าน สอง เกมเนี่ยเราได้มา สาม คะแนน แล้วเราแพ้ไป หนึ่ง คือชนะ เปแอสเช สี่หนึ่ง แล้วก็แพ้ดอร์ทมุนด์ ศูนย์หนึ่ง เกมนอกบ้านเราไปเยือนมิลานเราได้มา หนึ่ง แต้มคือเสมอ ศูนย์ศูนย์ ทำให้ตอนนี้อีก สาม เกมที่เหลือเราเหลือเยือน สอง และเหย้า หนึ่ง หนักหนานะฮะ ค่อนข้างที่จะหนักหนาอยู่พอสมควรนะครับ แต่แต่แต่ด้วยความที่ Group of Death แต้มตอนนี้มันไม่หนีกัน มันจะกลายเป็นงูกินหางอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นน่าสนใจว่าทั้ง สี่ ทีมเนี่ยจะกลายเป็นว่ากรุ๊ปนี้มีโอกาสเข้ารอบกันทั้งหมดนะครับ โอ้ตรงนี้ได้ลุ้นกันทุกเกม ลุ้นกันมันอย่างแน่นอน เผลอๆเนี่ยผมว่ามีโอกาสลุ้นจนถึงแมตช์สุดท้ายนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์เกมที่เหลือใน ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก รวมไปถึงพรีวิวเกมกับ วูฟแฮมตัน ในวันเสาร์นี้ และมาอัปเดตตัวเจ็บของเราเนี่ยนะครับ ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเราด้วยครับ ซูซูกินั่นเองครับ ซูซูกิจัดหนักจัดเต็มมอบโบนัสใหญ่ให้ถึง สาม ต่อ กับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปี ซูซูกิ Triple Bonus Deal ออกรถยนต์ ซูซูกิวันนี้สุดพิเศษให้สูงสุดถึง สาม ต่อนะครับ สาม ต่อที่ว่ามีอะไรบ้างขึ้นเอาไว้ให้ดูที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่สนใจรถยนต์คันใหม่ก็อย่าลืมครับชายตามามอง ซูซูกิกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณ ซูซูกิด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์โอกาสในการเข้ารอบของนิวคาสเซิลในเกมที่เหลือครับ มาดูบทสัมภาษณ์ของเอ็ดดี้ฮาวกันหน่อยครับ เอ็ดดี้ฮาวบอกว่าแท็กติกของดอร์ทมุนด์พวกเขาดีมากครับ ทำให้เราเนี่ยมีปัญหาในแดนกลาง แต่ว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเราก็ดีขึ้นมากเหมือนกัน แปลว่าฮาวก็เห็น ไม่ใช่ฮาวไม่เห็นนะฮาวก็เห็น แล้วอันนี้ขอเสริมเอ็ดดี้ฮาวนิดนึงนะฮะ นักเตะบางคนโอ้โหผิดพลาดเยอะเหลือเกิน ผมว่าทุกคนมีชื่ออยู่ในใจอยู่แล้วว่าเกมกับดอร์ทมุนด์เนี่ยใครผิดพลาดมากเป็นพิเศษนะครับฮาวบอกด้วยครับเราทำได้ดีขึ้นในครึ่งหลังด้วยโอกาสที่เราสร้างขึ้นมาได้ แต่ก็โดนเสากับคานปฏิเสธประตูไป ตอนนี้เราต้องทำงานอย่างหนักในกลุ่มนี้ มันคงเป็นเรื่องยาก แต่เราอยู่ใน ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆอยู่แล้ว คุณรู้ดีว่าคุณจะต้องชนะในสถานที่ที่ยากลำบาก ตอนนี้เราต้องเตรียมพร้อมสำหรับสัปดาห์หน้า ผมคิดว่าเราไม่สมควรแพ้ในเกมนี้ ก็แอบคิดเหมือนเอ็ดดี้ฮาวเหมือนกันนะ คือถ้าเอาแบบแฟร์ๆเนี่ยผมคิดว่าควรจะมีหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มนะครับ นอกจากนี้ฮาวออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะคนสำคัญของเราอย่างอเล็กซานเดอร์อิซัก แล้วก็จาคอบเมอร์ฟี่ ซึ่งดูเหมือนว่าจะน่ากังวลพอสมควรทีเดียวนะครับ คือกลายเป็นว่าเราต้องเปลี่ยนตัวเพราะอาการบาดเจ็บ อิซักเจ็บไปตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งแรก ส่งวิลสันลงมา อิซักดูเหมือนว่าจะมีปัญหาหนักจากอาการบาดเจ็บที่ขาหนีบซ้ำอีกรอบ ซึ่งล่าสุดเนี่ยมีนักข่าวออกมาอัปเดตอาการของอิซักแล้วนะครับว่าน่าจะต้องพักประมาณหนึ่งเดือน ซึ่งกลายเป็นว่าหนึ่งเดือนเรามีเกมถึงห้านัด และมีทั้ง อาร์เซนอล แมนยู ดอร์ทมุนด์ จะไม่มีอิซักเลยนะครับ อีซักก็จะชวดกลับไปเยือนถิ่นเก่า ทีมเก่าอย่างบรูเซียดอร์ทมุนด์นั่นเองนะครับ ส่วนจาคอบเมอร์ฟี่ เอ็ดดี้ฮาวบอกว่ามีปัญหาที่หัวไหล่ อาจจะไหล่หลุด ซึ่งหวังว่ามันจะไม่ร้ายแรง เมอร์ฟี่เองก็อยากจะให้เป็นเช่นนั้น ซึ่งกลายเป็นว่าไอ้ตอนที่เปลี่ยนเมอร์ฟี่ลงมาแล้วเมอร์ฟี่เจ็บเนี่ย ตรงนี้น่าเสียดาย น่าเสียดายตรงไหนรู้ไหมฮะ ช็อตนั้นเนี่ยคือเป็นจังหวะที่เรากำลังพยายามทวงประตูคืน แล้วผมเห็นเอ็ดดี้ฮาวพยายามจะมีการเปลี่ยนแปลงแท็กติก คือตอนนั้นเนี่ยเมอร์ฟี่ลงแต่อามิรอนยังอยู่นะ แอนโทนีกอร์ดอนก็ยังอยู่นะ กลายเป็นว่าเรามีปีกสามคน ฮาวกำลังจะปรับตำแหน่งอะไรหรือเปล่า จะมาเล่นแบบ สี่ สอง สี่ หรือเปล่า แล้วตรงกลางเป็นโตนาลี่ที่ถูกเปลี่ยนลงมายืนกับบรูโน่กิมาไรส์หรือเปล่า แล้วข้างหน้าเนี่ยเป็นเมอร์ฟี่ อัลมิรอน กอร์ดอน แล้วก็วิลสันหรือเปล่า หรือจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นึกออกไหมฮะ ขยับอัลมิรอนมาเล่นตรงกลาง เมอร์ฟี่อยู่ขวา กอร์ดอนอยู่ซ้ายข้างหน้าวิลสันหรือเปล่า แต่มันยังไม่ทันได้เห็นเลยครับ เพราะว่าเมอร์ฟี่ดันเจ็บไปซะก่อน พอเมอร์ฟี่เจ็บไปซะก่อน เปลี่ยนโจวิลล็อกลงมา ซึ่งวิลล็อกเนี่ยกลับมาคืนสนามครั้งแรก โหในรอบประมาณครึ่งปี แต่จำเป็นต้องลงแล้ว เพราะว่ามันเจ็บกันไปหมดแล้วครับ เนี่ยฮะ กลายเป็นว่านิวคาสเซิลกลายเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะเหลือเกิน เอาเป็นว่าฤดูกาลนี้ตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ย เราเจอปัญหานี้มาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว ตั้งแต่เอมิลคราฟเจ็บที่ เอ ซี แอล หนึ่งปี มาถึงโจวิลล็อก เจ็บแฮมสตริงประมาณ หกเจ็ด เดือน เท่านั้นไม่พอ พอมาถึงฤดูกาลนี้ โจลินตันเจ็บเข่าไปเดือนครึ่ง คัลลัมวิลสันเจ็บแฮมสตริงประมาณ สาม สัปดาห์ ฮาวิบาร์นส์เจ็บกระดูกอ่อนพักยาว สาม เดือน สเวนบอตแมน โอ้โห กองหลังตัวหลักมาเจ็บกล้ามเนื้อพักไปอีก สอง เดือน ซานโดโตนาลี่มาโดนแบนอีกตอนนี้ แบนอีก สิบ เดือน เอเลียตแอนเดอร์สัน เจ็บรักษาตัว หนึ่ง เดือน หายไปจากซุ้มมานั่งสำรอง ลุยส์ไมลี่ ป่วยทอมซิน เจ็บไปอีก หนึ่ง เดือน และ สอง รายล่าสุดครับ อเล็กซานเดอร์ อีซัก และจาคอบเมอร์ฟี่ ไม่รู้ว่า สอง คนนี้จะพักนานแค่ไหน ถ้าตามรายงานข่าวคือ อีซัก น่าจะเจ็บอีกประมาณ หนึ่ง เดือน ส่วนเมอร์ฟี่ถ้าไหล่หลุดจริงๆเนี่ย ณ ตอนที่ผมอัดเนี่ยยังไม่มีรายงานนะครับ ถ้าไหล่หลุดเนี่ยก็ ก็หลักเดือนอีกเหมือนกัน โอ้ มันจะเจ็บอะไรกันเยอะขนาดนี้ กลายเป็นว่าเราไม่เคยได้ใช้ขุมกำลัง squad ทีมแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยอะครับ ทั้งๆที่ผู้เล่นหลายคนเนี่ยอยู่กับเรามาตั้งแต่สมัยแชมเปี้ยนชิพอะ แต่ว่าพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้เยอะมาก แต่กลายเป็นว่าเจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานไปหมด น่าเสียดายจริงๆ แต่อย่างน้อยครับ นี่ขนาดทีมเราประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะขนาดนี้นะฮะ เรายังทำผลงานได้ดีขนาดนี้ ยังสู้สุดใจขนาดนี้ แต่ก็แอบเห็นเหมือนกันว่าในช่วงครึ่งหลังก่อนที่ เอ็ดดี้ฮาวจะเปลี่ยนตัวเนี่ยเราก็มียุบยุบไปเหมือนกันนะฮะ เออมันมียุบไปเหมือนกันเพราะว่าด้วยสไตล์การเล่นที่ pressing กดดันวิ่งกันตลอดเวลาเนี่ยทำให้พละกำลังของเราด้วยขุมกำลังที่คนบาดเจ็บไปเยอะเนี่ยตัวที่จะมา rotation เนี่ยมันก็น้อย เพราะฉะนั้นผมดูทรงแล้วเนี่ยมกราคมเราต้องเสริมแน่นอนครับโดยเฉพาะประเด็นที่โตนาลี่จะหายไปสิบเดือนด้วยกันโทษแบนออกมาอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ ตรงกลางเนี่ยเราต้องเสริมแน่ครับอยู่ที่ว่าจะเสริมแบบไหนมิดฟิลด์ตัวรับไหมหรือมิดฟิลด์ตัวรุกแบบเบอร์สิบแบบเจมส์แมดดิสันแต่ไม่ได้หมายความว่าให้ไปเอาแมดดิสันนะฮะตอนนี้เรามีข่าวเยอะครับสกอตแม็กโทมิเน่คาวินฟิลิปรูเบนเนเวสมีโอนาน่าของเอเวอร์ตันมีปาลินยาของฟูแล่มคือกลายเป็นว่าเรามีแต่ข่าวกับมิดฟิลด์ตัวกลางที่จะมาแทนที่ของซันโดโตนาลีนะครับซึ่งก็มีแนวโน้มสูงทีเดียวในช่วงมกราคมที่เราจะเสริมในตำแหน่งนี้ก่อนนะครับเอาทีนี้โปรแกรมใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกสามนัดที่เหลือที่บอกว่าโหดหินเหลือเกินหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันอลันเชเรอร์ก็ออกมาบอกเหมือนกัน เกมต่อไปเอาเฉพาะ UCL นะฮะ เราจะไปเยือนบรูเซียดอร์ทมุนด์ครับเกมนี้ต้องมีแต้มกลับมาให้ได้ไม่รู้แหละจะหนึ่งหรือสาม หนึ่งเนี่ยอ่ะโอเคพอจะยื้อแต้มได้อยู่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์คือเปแอสเชหก เรากับดอร์ทมุนด์สี่ เอซีมิลานเนี่ยสอง เพราะฉะนั้น เราต้องมีแต้มกับดอร์ทมุนด์เพื่อจะยื้อเป็น ห้าแต้มเท่ากันต่อไปให้ได้เพราะว่าถ้าแพ้เนี่ย โอกาสที่เราจะตกรอบนี่มีสูงทีเดียวแต่ถ้าจะให้ดีต้องชนะเพราะว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเขาวัดกันที่ head to head แล้วดอร์ทมุนด์เนี่ยบุกมาชนะเราถึงบ้าน หนึ่งศูนย์ เราก็ถ้าจะเอาคืนแล้วให้ head to head ได้เปรียบเนี่ยก็ต้องบุกไปชนะดอร์ทมุนด์นั่นเองนะครับ ตรงนี้น่าสนใจเป็นเกมที่สำคัญสุดๆแต่อย่างที่บอกครับปัญหาที่น่ากังวลใจก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บนี่แหละแล้วโปรแกรมมันถี่มากๆเดี๋ยวจะฉายภาพให้เห็นนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปเยือนเปแอสเชคือกลายเป็นว่าเราเจอเกมเยือนสองเกมติด แล้วเปแอสเชเริ่มจะกลับมาคืนฟอร์มเก่งแล้วนะครับแม้ว่าพวกเขาจะบุกมาแพ้เราถึงเซนต์เจมส์พาร์คหนึ่งประตูต่อสี่ แต่ฟุตบอลไม่ใช่บัญญัติไตรยางศ์เปแอสเชกลับมาชนะสามนัดรวดแล้วเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเอซีมิลาน สามศูนย์ นะคุณดู สามศูนย์ แล้วเราต้องไปเยือนเขา หนักหนามากๆหนักหนาจริงๆนะครับถ้าอันนี้ผมสมมุตินะ สมมุติตอนนี้เรามี สี่ ไปเยือนดอร์ทมุนด์เอาแบบอ่ะเสมอกลับมาห้าไปเยือนเปแอสเช ยื้อเสมอกลับมาให้ได้หก แล้วแมตช์สุดท้ายเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอซีมิลาน พยายามชนะมิลานให้ได้ เก้า เก้าแต้มมีโอกาสเข้ารอบครับ คือการที่เราจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยต้องมีเนี่ยฮะประมาณ แปด เก้า สิบ ขึ้นไป เจ็ด นี่ลุ้นหนักมากนะสมมุติว่า ได้เจ็ดเนี่ย เหนื่อย ตอนนี้เรามีสี่ สมมติอีกสามเนี่ยเสมอหมดเลยเนี่ย มันต้องไปลุ้นผลคู่อื่นด้วยนะสิ ใช่ไหมครับ แล้วเอซีมิลานเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะ เกมสุดท้ายเนี่ย ไม่รู้ว่าถึงขนาดนั้นเนี่ยพวกเขาจะยังมีลุ้นเข้ารอบหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นทีมที่หลังชนฝาที่สุดในสามนัดแรกนะครับ แม้ว่าในศึกกาโชเซเรียเนี่ยเอซีมิลานจะฟอร์มแรงเป็นรองจ่าฝูง แต่ว่า ยู ซี แอล เนี่ยยังไม่ชนะใครเลย และยังยิงใครไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญเหลือเกิน สำคัญทุกแมตช์เลยครับ แต่ที่ผมบอกว่ามันหนักหนา เพราะช่วงที่จะไปเยือนทั้งดอร์ทมุนด์แล้วก็เปแอสเชเนี่ย เกมในลีกและคาราบาวครับ เราจะเจอกับแมนยูและอาร์เซนอลก่อนเจอดอร์ทมุนด์ ส่วนเปแอสเชเนี่ยเราจะเจอเชลซีตามด้วยเปแอสเชแล้วต่อด้วยแมนยู ส่วนก่อนที่เราจะเจอเอซีมิลานเราจะไปเยือนสเปอร์ โอ้โหอ่ะถ้าโปรแกรมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงคือตามนี้เนี่ยเหนื่อยฮะ คือถ้าจะหวัง rotation เนี่ยมันก็ยากนะ เพราะว่าในลีกก็เจอแต่ทีมใหญ่ ยู ซี แอล ก็ใหญ่ทุกทีม เพราะเป็น Group of Death เพื่อนๆคิดอย่างไรครับ บางคนเนี่ยผมเห็นนะคุยกันแล้วว่าคาราบาวคัพที่เจอกับแมนยูเนี่ยอาจจะต้อง rotation นะอาจจะต้องเป็นผู้เล่นสำรองหรือว่าผู้เล่นดาวรุ่งอ่ะไม่งั้นไม่ไหวครับ ไม่งั้นผู้เล่นของเราเนี่ยล้าแล้วก็ยุบอย่างแน่นอน มาดูสถิติที่น่าสนใจหลังเกมที่เราแพ้ดอร์ทมุนด์กันหน่อยนะครับนิวคาสเซิลแพ้เกมเหย้าในเกมยุโรปเป็นครั้งแรกครับนับตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันสาม ที่เจอกับบาร์เซโลนาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราไม่แพ้ใครมาถึง ยี่สิบสี่ นัด ชนะ สิบเก้า เสมอ ห้า คือเกมในบ้านเราแข็งแกร่งเหลือเกิน อันนี้ต้องยอมรับนะว่าเซนต์เจมส์พาร์คคือรังเหย้าที่ไม่มีใครอยากมาเยือน ต้องชมดอร์ทมุนด์ด้วยนะครับว่าพวกเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ ทำให้เกมที่เราแพ้ดอร์ทมุนด์นะครับเป็นความพ่ายแพ้ในบ้านครั้งที่ ห้า ของนิวคาสเซิลในการแข่งขัน สี่สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการ แล้วก็หยุดสถิติชนะรวดในบ้าน ห้า นัดนะครับ ในเกมที่เจอกับดอร์ทมุนด์ครับมีนักเตะอังกฤษ สิบ คนที่ลงสนามให้กับนิวคาสเซิลนะครับถือว่าเป็นสถิติที่มากที่สุดของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเท่ากับสมัยที่ Blackburn Rovers เจอกับสปาร์ตักมอสโกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ สิบ คนไปไวๆ วิลล็อก เมอร์ฟี่ ทาร์เก็ต เบิร์น วิลสัน ลองสตาฟ ทริปเปีย โป๊ป ลาเซล แล้วก็กอร์ดอนครับ โอ้โห นี่ นี่เหมือนเอ็ดดี้ฮาวกำลังสร้างทีมชาติอังกฤษขึ้นมาเลยนะฮะ แล้วก็สิ่งที่เราต้องระวังอย่างที่ผมบอกว่ากลางเราทะลุมาแบบง่ายมากๆตลอดนะครับ เกมกับดอร์ทมุนด์เนี่ยพวกเขามีโอกาสยิงเยอะมากก่อนที่จะได้ หนึ่งศูนย์ นะฮะ คือมันทะลุมาตลอดเลยอ่ะ ผมยังเชียร์เอ็ดดี้ฮาวนะให้ซื้อมิดฟิลด์ตัวรับเข้ามานะ รับแบบรับขนานแท้ คือรับแบบตัวชนแบบแข็งแกร่งอะไรแบบนี้ สไตล์แบบมาเคเลเล่ กาเซมิโร่อะไรแบบนี้นะฮะ ไม่แน่ใจว่าเราจะเห็นตรงกันหรือเปล่า เพราะว่าเราโดนเขาล่อเป้าเยอะเหลือเกิน คือพูดง่ายๆถ้าไม่มีนิกโป๊ปคอยเซฟ ไม่มีคู่เซนเตอร์คอยกันเอาไว้เนี่ย เราอาจจะโดนเยอะกว่านี้นะครับ เพราะว่านิวคาสเซิลโดนคู่แข่งส่องยิงประตูในช่วงครึ่งแรกของ ยู ซี แอล ในฤดูกาลนี้มากถึงเกือบ สามสิบ ครั้งนะครับ มากถึงเกือบ สามสิบ ครั้ง คือเป็นอันดับสองนะ ที่โดนส่องยิงอ่ะ คือคู่ต่อสู้มีโอกาสยิงอ่ะ เป็นรองแค่เซเวนาสเวดด้าเท่านั้น แต่นั่นก็ต้องยอมรับว่าเขาคือทีมรองบ่อน โดนส่องยิงไปถึง สี่สิบสี่ ครั้ง ของเราเนี่ยเกือบ สามสิบ ครั้ง ยี่สิบเก้า ครั้งเข้าไปแล้ว ผมเชื่อว่าเอ็ดดี้ฮาวและทีมงานมีสถิตินี้อยู่ในมือครับ แล้วต้องหาทางป้องกันว่าทำยังไง ไม่ให้คู่ต่อสู้มีโอกาสยิงเยอะขนาดนี้ เริ่มต้นจากเกมพรีเมียร์ลีกที่เราจะไปเยือนวูฟแฮมตันวันเสาร์นี้เวลา ห้าทุ่มครึ่งครับ แน่นอนนะครับว่าเราเสียผู้เล่นจากอาการบาดเจ็บไปอีกแล้ว ได้วิลล็อกกลับมา แต่อีซักกับเมอร์ฟี่ไป ไมลี่ก็ยังไปอยู่ เอายังไงดี สถานการณ์ในตารางคะแนนครับ นิวคาสเซิลอยู่อันดับ หก มี สิบหก แต้มครับ ตามหลัง top four อย่างลิเวอร์พูลแค่ สี่ แต้มเท่านั้น คือฟอร์มในลีกของเรายอดเยี่ยม การเจอกันนัดล่าสุดที่เจอกับวูฟนะครับ เราเปิดบ้านชนะวูฟไป สองต่อหนึ่ง เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แล้ว ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ย เราก็แพ้ทีมหมาป่าไปแค่นัดเดียวเท่านั้น สถิติที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่เราไปเยือนวูฟเนี่ย แปด นัดหลังสุดเสมอกันถึง หก นัดนะฮะ แล้ว หก นัดคือเสมอด้วยสกอร์เดียวกันคือ หนึ่งหนึ่ง ทุกนัด ส่วนอีกสองนัดที่เหลือคือผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับ ผมยังรู้สึกว่าถ้าเราไม่ประมาท เรามีโอกาสเก็บ สาม แต้มจากบ้านของวูฟออกมา ส่วนวูฟแฮมตันครับ ฟอร์มช่วงหลังของพวกเขาดีขึ้นนะครับ ห้า นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ไปแค่เกมเดียว พวกเขาอยู่อันดับ สิบสอง ของตารางคะแนนครับ มี สิบเอ็ด แต้ม ตามหลังเราอยู่ ห้า แต้มเท่านั้น พวกเขาเองก็หวัง สาม คะแนนในการเล่นในบ้านเหมือนกันนะครับ กลายเป็นว่าทุกแมตช์สำคัญเหลือเกิน แต่ผมยังเชื่อ ผมยังเชื่อว่าเรามีโอกาสที่จะบุกไปเก็บ สาม คะแนนจากบ้านของวูฟแฮมตันออกมาได้ ถ้าเราไม่ประมาท และยิ่งถ้าเรานำเร็ว ผมว่าเรามีโอกาสที่อาจจะพักตัวหลัก พักตัวหลักแล้วส่งสำรองส่งดาวรุ่งลงไปเพื่อที่จะเก็บพละกำลังของบรรดาตัวหลักทั้งหลายเอาไว้ โปรแกรมเราแน่นจริงๆนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับ เกี่ยวกับโปรแกรม ยู ซี แอล เรายังมีโอกาสเข้ารอบหรือไม่ สาม เกมที่เหลือควรจะเก็บแต้มให้ได้ยังไง ส่วนในลีกครับกับ Wolves คิดว่าจะได้ สาม คะแนนหรือเปล่า คอมเมนต์กันมาหน่อยครับ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับ ขอบคุณครับ